ถ้าวันหนึ่งคุณเปิดทีวีขึ้นมา แล้วเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง ชายที่เคยถูกปลด ชายที่เคยถูกตั้งคำถามว่าดีพอหรือไม่ ชื่อของเขาคือโอเล่ กุนนาร์ โซลชา ใช่ครับ มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับอดีตผู้จัดการทีมของตัวเอง เพื่อดึงเขากลับมาในบทบาทที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้จัดการทีมชั่วคราว นี่ไม่ใช่เรื่องของความคิดถึง แต่มันคือสัญญาณของสโมสรที่กำลังสับสน กำลังมองหาทางรอด และอาจต้องหันกลับไปหาอดีตเพื่อประคองอนาคต วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมชื่อของโซลชาถึงกลับมาอีกครั้ง และการตัดสินใจครั้งนี้จะพาแมนยูไนเต็ดไปทางไหนกันแน่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ทุกอย่างต้องย้อนกลับไปที่คำถามง่ายๆ แต่เจ็บปวดที่สุดคำถามหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินไปทางไหน การปลดรูเบน อโมริมไม่ได้เกิดจากผลการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แม้ผลงานในสนามจะไม่สม่ำเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้บอร์ดบริหารตัดสินใจดึงเบรกมือ คือความแตกร้าวที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างโค้ชกับโครงสร้างสโมสร เกมเสมอลีดส์หนึ่งต่อหนึ่งอาจเป็นเพียงผลการแข่งขันธรรมดา แต่หลังเกมนั่นเองอาโมริมเลือกพูดในสิ่งที่ไม่ควรถูกพูดในที่สาธารณะ เขาวิพากษ์การทำงานเบื้องหลัง ตั้งคำถามกับกระบวนการตัดสินใจ และส่งสัญญาณชัดว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ สำหรับสโมสรที่กำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ภายใต้การบริหารของ Ineos นี่คือสิ่งที่รับไม่ได้ เช้าวันจันทร์ ManUnited ตัดสินใจปลดอาโมริมทันที โดยไม่รอให้สถานการณ์บานปลาย ทางออกเฉพาะหน้าคือการแต่งตั้งดาร์เรน เฟลตเชอร์ โค้ชทีมเยาวชน ยู สิบแปด ขึ้นมาคุมทีมชั่วคราว เฟลตเชอร์จะคุมเกมพบเบิร์นลีย์และต่อด้วย เอฟ เอ คัพกับไบรตัน แต่ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่คำตอบระยะกลาง และยิ่งไม่ใช่คำตอบระยะยาว ManUnited ไม่ต้องการเสี่ยงอีกครั้ง ไม่ต้องการรีบ และไม่ต้องการตัดสินใจผิดซ้ำซ้อน สิ่งที่พวกเขาต้องการตอนนี้คือเวลา และใครสักคนที่จะช่วยซื้อเวลาให้สโมสรได้ เมื่อโจทย์ชัดเจนว่ายูไนเต็ดกำลังมองหาผู้จัดการทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาล รายชื่อที่ถูกพิจารณาจึงมีเงื่อนไขพิเศษหลายข้อ หนึ่ง ต้องไม่เรียกร้องอำนาจมากเกินไป สอง ต้องยอมรับบทบาทรักษาการโดยไม่มีเงื่อนไขแอบแฝง และ สาม ต้องสามารถเข้ามาทำงานได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เวลาเรียนรู้สโมสรใหม่ เมื่อมองจากเงื่อนไขเหล่านี้ชื่อของโอเล่ กุนนาร์ โซลชาจึงลอยขึ้นมาแทบจะทันที โซลชารู้จักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าใครหลายคนในห้องประชุม เขาเข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจแรงกดดัน และเข้าใจว่าบทบาทของโค้ชยุคใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่ผู้มีอำนาจสูงสุด ที่สำคัญโซลชาไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ ไม่ต้องการสัญญาระยะยาว และไม่ต้องการเปลี่ยนโครงสร้างทีม สำหรับยูไนเต็ดนี่คือความเสี่ยงต่ำที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบัน และอย่าลืมว่าโซชาเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว เขาเคยเข้ามาแทนมูรินโญ่ในช่วงที่ทีมแตกเป็นเสี่ยงๆและอย่างน้อยเขาก็สามารถทำให้ทุกอย่างกลับมานิ่งได้ ในช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดไม่ต้องการการปฏิวัติ แต่ต้องการคนที่เข้าใจความจริงของสโมสร การหันกลับไปหาโซชาจึงไม่ใช่เรื่องของความรู้สึก แต่มันคือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์อย่างแท้จริง ถ้าพูดชื่อโอเล่ กุนนาร์ โซลชาแล้วคิดถึงแค่คำว่าอดีตโค้ช นั่นอาจทำให้เราเข้าใจเขาผิดไปมาก สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโซชาไม่ใช่คนนอก และไม่เคยเป็นคนนอกเลยตั้งแต่วันแรก เขาเดินเข้าประตูโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในฐานะนักเตะที่ไม่มีใครคาดหวังมากนัก แต่สุดท้ายเขากลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคทอง ประตูในนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่แค่ประตูชัย แต่มันคือภาพจำของคำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย และภาพจำนั้นติดตัวโซชามาจนถึงวันที่เขากลับมาในบทบาทผู้จัดการทีม ตอนเข้ารับตำแหน่งในปี สองพันสิบแปด เขาไม่ได้เข้ามาพร้อมแท็กติกสุดล้ำหรือปรัชญาฟุตบอลซับซ้อน แต่เขานำสิ่งหนึ่งกลับมา สิ่งที่แฟนบอลรู้สึกว่าหายไปนานมาก นั่นคือบรรยากาศของทีม นักเตะเริ่มยิ้ม ห้องแต่งตัวเริ่มมีชีวิต และแฟนบอลเริ่มรู้สึกว่าทีมนี้เป็นของพวกเขาอีกครั้ง แม้ช่วงท้ายจะจบลงด้วยคำถาม แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ นับตั้งแต่โซชาออกไป แมนยูไนเต็ดยังไม่เคยกลับไปยืนจุดสูงสุดในลีกได้อีกเลย คำถามสำคัญที่สุดไม่ใช่โซชาเก่งพอหรือไม่ แต่คือโซชาเหมาะกับช่วงเวลานี้หรือเปล่า ถ้ามองตามความจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ไม่ต้องการโค้ชที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง ไม่ต้องการระบบใหม่ และไม่ต้องการโปรเจกต์ระยะยาวอีกแล้ว สิ่งที่สโมสรต้องการคือ ใครสักคนที่เข้ามาแล้ว สถานการณ์ไม่แย่ลงกว่าเดิม และตรงนี้เองคือจุดที่โซชาอาจตอบโจทย์ เขาเป็นโค้ชที่เน้นความสำคัญกับนักเตะ เข้าใจจิตวิทยาห้องแต่งตัว และรู้ว่าควรปล่อยตรงไหน ควรกดตรงไหน ในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราว เขาไม่จำเป็นต้องฝืนใช้ระบบที่ซับซ้อน ไม่จำเป็นต้องดันทุรัง และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อีโก้ของตัวเอง เป้าหมายของเขาจะชัดเจนมาก ประคองทีมให้จบฤดูกาล รักษาพื้นฐาน และลดความเสียหายให้ได้มากที่สุด บางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดในฟุตบอลไม่ใช่การพาทีมบินสูง แต่คือการหยุดไม่ให้ทีมตกเหว ถ้าโซชากลับมาเขาอาจไม่ใช่ฮีโร่ แต่เขาอาจเป็นคนที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหยุดเลือดไหลได้ทันเวลา แม้ข่าวการเจรจากับโซชาจะดูน่าสนใจ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปจะเห็นชัดว่านี่ไม่ใช่แผนระยะยาวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แผนที่แท้จริงของ Ineos คือการรีเซ็ตสโมสรอย่างเป็นระบบ และจุดเริ่มต้นของการรีเซ็ตนั้นถูกวางไว้ในช่วงซัมเมอร์ ชื่อที่ถูกมองว่าเหมาะสมที่สุดในเวลานี้คือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซ สัญญาของเขาจะหมดลงพอดี และสไตล์การทำงานของกลาสเนอร์ถูกประเมินว่าเข้ากับโครงสร้างใหม่ของยูไนเต็ดที่เน้นการตัดสินใจร่วมกันมากกว่าการให้อำนาจเบ็ดเสร็จแก่โค้ช แม้จะมีคำถามเรื่องระบบหลัง สาม ซึ่งเคยเป็นปัญหาภายใต้รูเบน อโมริม แต่กลาสเนอร์ถูกมองว่ามีความยืดหยุ่นสูงกว่า และสามารถปรับตามทรัพยากรนักเตะได้จริง นอกจากกลาสเนอร์ยูไนเต็ดยังย้อนกลับไปพิจารณารายชื่อเดิมจากช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งคีเรน แมคเคนาโค้ชรุ่นใหม่ที่เข้าใจระบบสมัยใหม่ และเอนโซ มาเรสกาซึ่งได้รับคำชื่นชมจากงานที่ทำกับเชลซี รวมถึงชื่อที่ดูไกลแต่ไม่ควรถูกตัดทิ้งอย่างยูเลียน นาเกลสมัน โดยเฉพาะเมื่อผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาอย่างคริสโตเฟอร์ วีเวลรู้จักเขาเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยไลป์ซิก หนึ่งในบทเรียนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ็บปวดที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คือการเลือกโค้ชโดยไม่กำหนดขอบเขตอำนาจให้ชัดเจน กรณีของรูเบน อโมริมคือสัญญาณเตือนที่ดังมาก ปัญหาไม่ได้อยู่แค่ผลการแข่งขัน แต่อยู่ที่ความไม่ลงรอยกัน ระหว่างแนวคิดของโค้ชกับโครงสร้างการบริหารของสโมสร ภายใต้ยุค Ineos ยูไนเต็ดต้องการระบบที่ชัดเจน หัวหน้าโค้ชคือผู้ทำงานในสนาม ไม่ใช่ผู้ควบคุมทุกอย่าง และนี่คือเงื่อนไขสำคัญที่โค้ชคนใหม่จะต้องยอมรับตั้งแต่วันแรก ในมุมนี้โค้ชอย่างมาเคนาและมาเรสกาถูกมองว่าเหมาะสมเป็นพิเศษ เพราะคุ้นเคยกับการทำงานในโครงสร้างสโมสร และไม่ยึดติดกับอำนาจส่วนบุคคล ส่วนโซลชาหากได้กลับมาในบทบาทชั่วคราว เขาจะไม่ใช่คนที่ท้าทายระบบ แต่จะเป็นคนที่ทำงานกับระบบ และนั่นอาจเป็นเหตุผลสำคัญที่สุด ว่าทำไมชื่อของเขาถึงถูกหยิบขึ้นมาพูดในช่วงเวลานี้ เพราะหลังจากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ได้ต้องการอัจฉริยะ แต่ต้องการคนที่เข้าใจขีดจำกัดของตัวเอง และเข้าใจสโมสรอย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วการกลับมาของโอเล กุนนาร์ โซลชาอาจไม่ใช่เรื่องของความโรแมนติก และไม่ใช่การย้อนกลับไปหาความสำเร็จในอดีต แต่มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในช่วงค้นหาตัวตนของตัวเอง สโมสรที่เคยยิ่งใหญ่ วันนี้ไม่ได้มองหาคนที่จะพาพวกเขาบินสูง แต่กำลังมองหาคนที่จะช่วยให้พวกเขายืนอยู่ได้โดยไม่ล้ม โซลชาอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่เขาอาจเป็นคำตอบที่จำเป็นในช่วงเวลาที่ความผิดพลาดไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกแล้ว คำถามจึงไม่ใช่แค่ว่าเขาควรกลับมาหรือไม่ แต่คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะเรียนรู้จากอดีต และตัดสินใจอย่างมีสติจริง ๆ แล้วหรือยัง แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร การดึงโซลชากลับมาคือทางเลือกที่ปลอดภัย หรือคือสัญญาณของสโมสรที่ยังไม่กล้าเดินไปข้างหน้า ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ